โหมดแรกที่เราจะลองนะครับ เป็นโหมด Eco Mode นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง Normal Mode นะครับ กดปุ่มลงปึ้ง สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เรามาลองโหมดสปอร์ตกันนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง มาถึงโหมด Sport Plus นะครับ หมุนไปทางขวานะ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง